ครับ วันนี้มาดูผลไม้ เอิ้นชื่อว่าอะไรบ้าง มีขี้ปุ่น มะต้อง มะแหน ครับ วันนี้พามาดู เอิ้นชื่อผลไม้ ขี้ปุ่น ขี้ปุ่นก็คือภาษากลางฝรั่ง ภาษาอังกฤษ guava เป็นผลไม้ที่เอิ้นชื่อว่าเป็นขี้ปุ่น ถ้าเป็นภาษาก็อีสานเขาเอิ้นหมากสีดาหรือบักสีดา เอิ้นขี้ปุ่นนี่ตรงกับภาษาสุโขทัย
แล้วยังมีมะต้อง วงเล็บ กระท้อน แล้วก็มะแหน วงเล็บ น้อยหน่า อาจอีตรงกันกับสุโขทัย
นี่สับเรียบร้อยพร้อมกิน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ